นี่ครับทุเรียนที่หลังจากเราแต่งในอายุที่หนึ่งปีแล้วนะครับทุเรียนนี่ก็ประมาณสักปีครึ่งมันจะได้ประมาณนี้ปีครึ่งถึงสองปีครับ วิธีการแต่ง หลังจากนี้รอบแรกเราจะแต่งฐานล่างครับรอบนี้เราไปยกขึ้นมาอีกหน่อยให้ให้ให้ได้ฉัตรที่เราพอใจครับ ให้มันอยู่ระดับที่เราว่าเออฉัตรแรกจะอยู่ควรอยู่ระดับไหนนะครับแต่ก็การแต่งทุเรียนมันก็มีเทคนิคหลายเทคนิคครับการจะไว้พุ่มกลมหรือเราจะไว้ทรงฉัตรมันก็จะมีเทคนิคแตกต่างกันไปครับแต่เดี๋ยวผมจะแต่งทุเรียนในอายุที่อายุประมาณปีครึ่งถึงสองปีครับวิธีการแต่งมันก็ จะเหมือนเดิมครับยังยังยังลงฐานล่างอยู่ ฐานล่างเห็นไหมครับ พอเราแต่งฉัตรล่างทิ้งไปแล้วนะครับ แต่งฉัตรล่างทิ้งไปแล้วปุ๊บเนี่ย ทุเรียนเนี่ย จากที่จริงมันตั้งปุ๊บมันก็แบลง แบลงแล้วเราก็จะเห็นระดับว่า มันสูงต่ำจากพื้นขนาดไหนครับ เราเราไม่ต้องการเอามันเตี้ยเกินไปครับมันไม่มีประโยชน์ ไอ้นี่พ่อเอาขี้ปลาทูมาใส่แล้วเว้ย เดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดการกิ่งตรงนี้ กิ่งที่มันแบลงเนี่ย โอ้เนี่ยที่แต่งก็ควรจะมีความคม ในระดับที่ พอเหมาะ เนี่ย ผมยกให้มันสูงขึ้นมาอีก เนี่ยมาดูทางนี้ ส่วนทางนี้ที่มีกิ่งหลักกิ่งใหญ่นะครับกิ่งใหญ่ที่ตั้งอยู่ถ้าเออถ้าเราต้องการกิ่งใหญ่เนี่ยไว้หนึ่งกิ่ง ไว้หนึ่งกิ่งเราก็เก็บไว้ แต่เราก็จะโละ ซอยกิ่งซอยกิ่งนิ้วมันออกมานะ นี่ นี่มันก็จะได้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวช่วงนี้ ช่วงนี้มันก็จะแบลงกลางแขนออก นี่ ส่วนกิ่งในเนี่ยกิ่งในมาดูด้านใน ที่มันแน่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 นกันเนี่ยครับ แน่นแน่นกันเนี่ย เห็นไหมครับ ไอ้กิ่งน้อยกิ่งเล็กๆเนี่ย เนี่ยเราก็จะซอยทิ้งเนี่ย เนี่ยกิ่งนี้ที่เราต้องการซอยทิ้ง แต่มันก็อยู่ที่ว่าถ้าเราจะทำทุเรียนพุ่มกลม ถ้าเราจะทำทุเรียนพุ่มกลมๆ บางทีเราอย่าเพิ่งไปซอยมันมาก ต้องให้มันแน่นๆไปก่อน นะครับ แต่นี่อาจจะเป็นทรงกึ่งฉัตรกึ่งกลม อ่า โอเค นิ้วด้านบนยังอาจจะยังไม่สวยมาก แต่ถ้าเร่งให้มันออกปุ๊บเนี่ย นะครับเราก็จะใช้แนวนี้ เราจะซอย เนี่ยเราจะซอยให้มัน มีความโปร่งบ้าง บางส่วนครับ ทุเรียนเนี่ย ทุเรียนเนี่ยมีการสอยยอดไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ก่อนหน้านะฮะ คือบล็อกให้มันแตกฐานตรงนี้ นะฮะ โอเคเราก็จะซอยประมาณนี้ ประมาณนี้ นะฮะ เนี่ย เรายังไม่ได้ทำอะไรมันมากครับทุเรียนเล็กเรายังไม่ทำอะไรมันมาก อันนี้อาจจะเป็นทรงกิ่งกลมนะ คือทุเรียนพุ่มกลมต้องทำไงคือ เราไว้ข้อกิ่งระหว่างฉัตรเนี่ย สั้นแต่เราจะให้มันออกด้านข้างแทนบล็อกด้านบน แต่ถ้าพุ่มฉัตรคือเราต้องเว้นระหว่างฉัตรเนี่ยเอ่อเราต้องเว้นให้ยาว แต่ละกิ่งไม่นั่นกันแล้วก็จะเป็นสัตว์เป็นพีระมิดนะครับ แต่แบบนี้คือเราจะจะไว้พุ่มกลม นี่ก็จะได้แต่งประมาณนี้ อันนี้คือ เรายังไม่ไปทำอะไรมันมากคือเรา เราไม่ต้องไปเสือกมันมากเอาแต่งน้อยๆพอไม่ต้องไปดัดกิ่งเอาเชือกมาดึงมาดึงมันไปของมันเอง นะ ไม่ต้องไปเสือกมันขนาดนั้นนะครับ เนี่ย แต่งทุเรียนปีครึ่งก็ประมาณนี้ ขอบคุณครับ